สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่าร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่นี่คือไลน์อัพเปลี่ยนตัวจริงของปีศาจแดงหากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเลือกย้ายทีมการวางแผนของเอริกเทนฮากในฤดูกาลนี้อาจไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดครับเนื่องจากมีรายงานว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับอาจจะบอกลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังสโมสรนั้นนะครับไร้วี่แววในการคว้าแชมป์ใดๆนะครับรายงานระบุว่าเขามีกำหนดเข้ารายงานตัวที่สนามฝึกซ้อมของสโมสรแคนนิงตันในช่วงปรีซีซั่นในสัปดาห์นี้นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องบอกลาโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับออกมายอมรับว่าโรนัลโดเองนะครับเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแผนการทำทีมใหม่ของเทนฮากสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ก่อนหน้านี้เขาเพิ่งย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยฝากผลงานไว้ที่ ยี่สิบสี่ ประตูในทุกรายการนั่นพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีบทบาทสำคัญสำหรับสโมสรในช่วงที่ผ่านมาแค่ไหนครับต้องยอมรับว่าแมนยูเองหมดหวังที่จะรั้งเขาไว้และถ้าเขาอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจริงเขาจะเป็นหนึ่งในแผนการนำทีมในระบบ สี่ สาม สาม ของเทนฮากอย่างแน่นอนในขณะที่ทุกคนนะครับกำลังจับตามองว่าแมนยูเองจะเปิดเกมในฤดูกาลนี้อย่างไรเมื่อไร้โรนัลโดแต่ที่แน่ครับผู้รักษาประตูของพวกเขายังคงเป็นดาวิด เดเคอาผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งของแมนยู ในฤดูกาลที่แล้วนะครับผลงานที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะแมตช์ที่แมนยูพบกับลิเวอร์พูลแม้จะเกิดการตั้งคำถามมากมายถึงเรื่องความสามารถของเขาแต่เมื่อเทียบกับการซื้อผู้รักษาประตูใหม่นั้นนะครับเดเคอาเองยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรกองหลังในฤดูกาลหน้าคาดว่าจะมีดิโก้ดาโลเฮร์รี่เมกวายราฟาเอล วารานไทเรลมาเลเซียเนื่องจากแมนยูเองนะครับต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในแนวของการป้องกันของพวกเขาในซัมเมอร์นี้โดยคาดว่าพวกเขาอาจจะคว้าแบ็กซ้ายของเฟเยโนร์ดว่าที่คู่แข่งของลูชอตามหลักและแมนยูจำเป็นจะต้องเสริมตัวเลือกให้กับแบ็กขวาและก็เซนเตอร์แบ็กซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าเทนฮากเองจะแก้เกมนี้อย่างไรหากเขานั้นสามารถคว้าตัวลิซันโดรมาร์ติเนสจากอาแจ็กมาเล่นในมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ดาลอสมากวายแล้วก็วาเรนจะรักษาตำแหน่งของพวกเขาไว้ได้หรือไม่ ส่วนกองกลางคาดว่าจะมีลิซันโดรมาร์ติเนสและก็เฟรงกี้เดยองบรูโน่เฟร์นันด์สอย่างไรก็ตามครับโอกาสที่แมนยูจะเซ็นสัญญากับเขานั้นและก็ใช้เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมีความน่าตื่นเต้นและก็ต้องบอกว่าโคตรตื่นเต้นสุดๆเลยนะครับสำหรับเดยองเองเขาสามารถเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับเช่นเดียวกันกับเซนเตอร์แบ็กและก็แบ็กซ้ายหากแมนยูเองยื่นข้อเสนอ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับเขาเพื่อเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์โฉมใหม่หากทีมหลังปิดผนึกการย้ายจากบาร์เซโลนา เฟร์นันเดสเองอาจจะขึ้นเป็นกัปตันทีมกองหน้าอาจจะมีเอนโทนีมาคาเรสฟอร์ด จอร์แดนซันโชการสูญเสียโรนัลโดนั้นจะทำให้เกิดช่องว่างสำหรับแมนยูนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่มีกองหน้าที่ยอมรับและมากความสามารถดังนั้นคนที่จะรับช่วงต่อจากโรนัลโดดูเหมือนจะมีแค่มาคาเรสฟอร์ดซึ่งจะเป็นเขาหรือไม่อย่างไรต้องติดตามกันยาวๆครับ รายงานจาก ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสว่าวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กรกฎาคมครับยูไนเต็ดนั้นพักการซ้อมที่ศูนย์แคนนิงตันหนึ่งวันเพื่อเตรียมเหินฟ้ามายังประเทศไทยเริ่มทัวร์ปรีซีซั่นในวันศุกร์ดังนั้นสตาร์วัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้จึงไม่ต้องแจ้งเหตุผลในการลากิจ แต่การโดดซ้อมจากการเตรียมงานของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่า โรนัลโดนะครับ ได้หมดใจกับโอลด์แทรฟฟอร์ดเนื่องจากมีความทะเยอทะยานอยากเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอยากประสบความสำเร็จได้แชมป์อย่างเป็นรูปธรรม นำมาซึ่งการสุมหัวของผู้บริหารเพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์เฉพาะหน้าโดยคาดว่าสัญญาที่ยังเหลือในซีซั่นหน้าคงไม่เห็นคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงอีกต่อไปแล้วนะครับ โดยแมนยูนั้นยินดีขายสตาร์โปรตุเกสรายนี้ให้กับทุกทีมที่สนใจครับในราคา สิบสาม ล้านปอนด์จนทางเชลซีนั้นบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกหรือนาโปลีซึ่งต่างก็การันตีในการเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ในข่ายทั้งหมดครับความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของ ซี อาร์ เซเว่น ครับ จะยิ่งแบเบอร์ไปในวันศุกร์นี้เพราะทีมต้องการประกาศรายชื่อนักเตะเดินทางรวมถึงการเปิดตัวเสื้อแข่งเหย้าซีซั่นใหม่ด้วยถ้าไร้โรนัลโดนะครับต้องทำใจยอมรับและแยกทางแข้งปวดหนที่สองครับหลังจากที่เมื่อซัมเมอร์ก่อนครับในปี สองพันเก้า นั้นได้รับเหตุผลว่าต้องการล่าฝันกับยอดสโมสรอย่างเรอัลมาดริดครับ ข่าวต่อมาครับสามนักเตะรายต่อไปเตรียมซบแมนยูครับ สื่อของอังกฤษเปิดสามรายชื่อนักเตะรายต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะดึงเข้ามาเสริมทัพต่อจากไทเรลมาเลเซียครับกองหลังดัตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันคว้าไทเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับจากเฟยนูร์ดรอตเตอร์ดัมครับอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้กลายเป็นการเสริมทัพรายแรกของปีศาจแดงในยุคของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์วัย ยี่สิบสอง ปีครับเป็นการเซ็นสัญญากับแมนยูนะครับจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นในการขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีส่วนค่าตัวอยู่ที่ สิบสี่จุดหก ล้านปอนด์ครับในขณะที่ The Express ครับสื่อของอังกฤษรายงานว่าแมนยูเองมีโอกาสได้นักเตะใหม่เพิ่มอีกสามรายในสัปดาห์นี้โดยคนต่อไปจะคงเป็นคริสเตียนดิเชนครับกองกลางทีมชาติเดนมาร์กที่เป็นแข้งฟรีเอเย่นทำให้ไม่มีค่าตัวและจะเซ็นสัญญากับทีมเป็นระยะเวลาสามปีหลังจากได้ลิเชนมาแล้วนะครับ จะเป็นเฟกิเดยองครับกองกลางบาร์เซโลนารายต่อไปโดยคาดว่าค่าตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้อยู่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหก ล้านปอนด์พร้อมด้วยโบนัสเงื่อนไขต่างๆจำนวนหนึ่งครับส่วนนักเตะรายที่สี่ครับจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดซัมเมอร์นี้ก็คือลิซานโดรมาร์ติเนสปากกาหลังอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับเด็กเก่าของเทนฮากนั่นเองซึ่งคาดว่าค่าตัวของเขาอยู่ราว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ครับพร้อมด้วยโบนัสเจ้าอีกจำนวนหนึ่งทั้งนี้นะครับนักเตะแมนยูเองจะออกเดินทางมาประเทศไทยในวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคมนี้ก่อนจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนัดแรกกับลิเวอร์พูลในศึก The Match Bangkok Country Cup สองพันยี่สิบสอง ครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับในวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ สำหรับข่าวต่อมาครับนักข่าวสเปนิชเผยว่าโจนลาโบต้าครับประธานบาร์เซโลนานั้นพร้อมขายฟริงกี้เดยองให้กับแมนยูแต่ตีรวนเรื่องส่วนต่างเม็ดเงินเท่านั้นครับแถมป่วนมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้มีการพูดคุยกับเทนฮากกุนซือปีศาจแดงทุกวันด้วยเนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกันแมนยูเองประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับไทเรลมาเลเซียครับแบ็กซ้ายทีมชาติฮอลแลนด์ของเฟเยนูร์ดเป็นนักเตะใหม่รายแรกในซัมเมอร์นี้และก็พยายามเปลี่ยนดีลฟริงกี้เดยองให้เป็นรายที่สองหลังจากที่เนิ่นนานมาแล้วนะครับที่มีการดิวแล้วก็มีการพูดคุยกับดิวนี้ดาโบต้าแห่งถิ่นคัมนูครับได้ประกาศผ่านสื่อว่าไม่ขายกองกลางวัยห้าปีให้ปีศาจแดงอย่างเด็ดขาดต่อกรณีดังกล่าวเคราสโรมาโนครับผู้สื่อข่าวเมืองกระทิงดุมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงให้สาวกเรดอาร์มี่ได้สบายใจว่าลาโบต้านั้นพร้อมขายเดยองแน่ครับแม้ที่จริงแล้วนะครับนักเตะนั้นอาจจะไม่อยากย้ายเนื่องจากเขาต้องการรับค่าแรงเพิ่มตามเงื่อนไขหากรับใช้ต้นสังกัดนี้ปีที่สี่ในซีซั่นหน้าโรมาโนยืนยันว่าสองสโมสรตกลงค่าตัวกับอดีตสตาร์ของอาแจ็คซึ่งคุยกับเทนฮาก กับเจ้านายเก่าทุกวันครับอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ล้านยูโรครับแต่บาร์ซ่าเองต้องการค่าตัวก้อนใหญ่ถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรในขณะที่อีก สิบสอง ล้านยูโรครับเป็นค่า add-on ส่วนปีศาจแดงนั้นต้องจ่ายค่าตัวอย่างน้อย หกสิบห้า ล้านยูโรครับแล้วก็อีก ยี่สิบสอง ล้านยูโรนั้นจะเป็นค่า add-on จึงทำให้การเจรจานั้นกันยังไม่ลงรอยครับนำมาซึ่งการประกาศจากลาโบต้าว่าไม่ขายนักเตะดัตเด็ดขาดครับพร้อมกันนี้ครับโรมาโนเองเสริมอีกว่าหากบาร์ซ่าปล่อยเดยองให้กับแมนยูลาโปต้าเองอาจจะนำเงินไปทาบซื้อเบรนาร์โดซิลวามิดฟิลด์ทีมเรือใบสีฟ้าเนื่องจากสตาร์โปรตุเกสรายนี้นะครับกระสันอยากจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นกาตาลันอย่างแน่นอนแล้วนะครับ